ก่อกวนกูจนได้ลุกออกจากที่นอนเลยเนาะ
เอาก็เป็นสัญญา
มันอยากกินไรก่อกวนกูคักเนาะ อยากกินของหวาน กวนจนข่อยได้ลุกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีของกะทิกับเมิด ก็เลยได้ตามตูดมันนี่ ลูกผู้ใดว่าเขาวุ่นวายแท้วะ มึงรถจอดไหนเออ
ตรงนั้นมีคนจอดอยู่
นึกว่ามันไปจอดโทรเยศอีก โอ้ยมึงนอนอยู่บ้านป้าไม่4 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ไม่
เดี๋ยวมึงก็เจอ400อีกนะ
อันนั้นอยู่
เข็ดมึงจอดแถวนี้มึงไม่เข็ดอีกเหรอ400เนี่ย
ก็เข็ดอยู่นะแต่
ก็เข็ดอยู่นะแต่หนูไม่จำ
ก็ดูเวลาอยู่ไง
อยากกินของหวานมากดูมึงบรรยากาศเนี่ยมึงสมควรให้กูออกไปซื้อกับมึงไหมเนี่ย ทรมานคนแก่มากเลย มึงรู้ไหมเวลานี้เป็นเวลาที่ป้านอนคุมโปงแล้วเนี่ย
หนูบอกแล้วป้านอนดึกป้าบอกว่าป้า
เอานอนคุมโปง ฟังผีไอ้ The Ghost ไง ฟังผีอ่ะ ฟังเรื่องประสบการณ์ผีผี เออ มีใบขาวๆหน้ารถไหมนะ คุณเป็นบุคคลที่โชคดีได้เสีย400 แซวมันจอดหนีตอนนั้นมันได้เสีย400ไปหาซื้อแนวเฮ็ด กิน
ฉีกตาม ฉีกถ้าฉีกประมาณเคี่ยวดูเนี่ย
เฮ้ยมันต้องต้มนานๆนะปลานี่มันถึงจะเปื่อยที่บ้านก็มี มันเหนียว ไม่งั้นมันเคี้ยวไม่ได้ตอนเราแกง
ในแม่เดี๋ยวค่อยทาให้
แต่ถ้าจะให้แซ่บนะพินต้องถอดก่อน ถอดก่อน
นี่ไงค่อยทาให้หนูทีหลัง
ทอดให้มันกรอบๆก่อนแล้วก็เอาไปต้มมันถึงจะเปื่อยง่าย ถ้าเราต้มแบบนี้มันไม่เปื่อยง่าย ถ้าเราจะแกงใส่ขี้เหล็กอะ แกเอาฟักทองให้พี่พี่ก็จะแกงใส่ปลานี่แหละ แต่ว่าพี่จะทอดก่อนแล้วค่อยแกงไม่งั้นไม่ต้มไม่เปื่อย
นี่เห็นไอ้หมูพุงมันทำหนูก็เลยว่าโอ๊ยอยาก
พินสิแกงขี้เหล็ก แกงกะทิ ใส่ปลาแห้ง นี่ก็ไล่ป่ามาเฮ็ดของหวานให้กินนี่ที่บ้านเนี่ย บวชเผือกค่ะพี่น้องบวชเผือกให้มันกินค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปวิธีเฮ็ดดอกค่ะเฮ็ดจนสิแล้วแล้วต้มจนใกล้สิเปื่อยแล้วนะคะ มันอยากกินมันคุ้มออกมาจากห้องนอน มันไปงัดไปแซ่ไปอ้อนไปวอนไปสารพัดงัดจนเตียงกูจะหลุดแล้วอีพินลูกมึงอะ
ตลกป้าก็คือป้าก็มา
กูบอกว่ากูไม่มาไม่มาเอาหน่าไปหาเรื่องคุยกับป้าแม่หน่อยไม่ได้เจอแม่แล้วไปหาหน้าแม่หน่อยมันบอก มันหาเรื่องจนให้กูมาจนได้อะมันกูไม่ไปหรอกหาแม่มึงกูเบื่อหนังหน้านะ
แมงลัก
โอ้ยเอาไปมันจะเอาไว้นี่แหละ มันไม่มีที่เก็บอีตานั่นก็บ่นหน้าต่างแกอยู่นั่นทำไมมึงใส่กระถางหน่อยแท้
ฮะ
ใส่กระถางน้อยแท้หามึง
ไม่มีกระถาง
แหมไป second hand อันละบาทเมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อ
มันมีซ้ำนี่ไม่รู้แล้ว
มันไม่โดนน้ำนี่มันเหี่ยวก่อนเอาน้ำมารดผักหน่อย โอ้ยมะนาวนี่ดอ
รถมาก
มะนาวมึงดอมากเลยเนาะ มะนาวมีไงพินดกดกพี่น้องนะ แกซื้อมาที่มันมีลูกแล้วเหรอ
มันลูกมันน้อยนึงก็มาขยายต่อ
อันนี้มันเหลืองแล้วนี่
อันนี้นี่มันโดนแดด
ไอ้นั่นไปแล้วนี่ต้นพริกมึงเก็บหมดแล้วนี่ ต้นพริกหน้าต่าง ป๊าดลำใหญ่แท้นี่
ต้นพริก
เมื่อวานก่อนพี่ปลดกินแล้วนี่
นี่ ตามมานี่
นี่มึงนะ จะมานี่นี่ทำไมล่ะไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะเนี่ยมาเรียกทำไมนี่นี่
เป็นสวนแล้ว เป็นนี่สวนแล้ว
เออมึงเพาะโอ้ยนี่กินเห็ดยังเหลืออยู่เลยเด้อนี่ ปลูกไว้สิแล้วมันบังแดดดีเวลาเฮานั่งเห็นบ่บานนี่มันมีอันนั้น ใส่กระถางยาว
มันก็เลยเป็นสวนเลย
เออถ้าพี่ไปซื้อกระถางยาวมามันก็จะบังอยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอกหน้าต่างตรงทีวีเพราะว่าตรงนั้นมันมีต้นมะกรูด
เป็นสวน
ทำเป็นสวนอย่างนี้แหละดีแล้ว แต่หน้าต่างพี่ก็ไม่ได้อีกเพราะหน้าต่างพี่ปลูกผักบุ้งหน้าต่างห้องครัวก็ไม่ได้อีกติด เอนั่นของคุณพี่
นี่ไงเราซื้อ
นี่ไงที่ตากเห็ดคุณนายพิน มาเปิดรถหนาวพี่น้อง มีแต่ห้อย มีแต่ห้อยเห็ดเป็นเก็บแล้วเรียบร้อยแล้วคุณนายพิน นี่ขนาดเก็บไปหลายวันแล้วใช่ไหมกลิ่นเห็ดยังคาห้องอยู่เลย
เก็บเมื่อวันอาทิตย์
โอ้ยบาสิบอกมามันหนาวก็ยังผ้าออกมาอยู่
ว่าเอาข้าวมาผึ่งไงจะเอาให้มันร้อนไง
อ๋อจะทำไว้นั่นทำไส้กรอก
มันก็ยังเก็บ
เหลือแค่นี้เหรอ
มันยัง
เก็บแล้วนี่ข้างหลัง โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง
เข้ามาเข้ามา
ไปแล้วไปแล้วไม่น่าสิป่วยบ่ไหวไม่น่าบ่ถือกะเกสรดอกไม้ ทั้งไอทั้งจาม นี่พระมาก็พอดีตรงนี้ยกโต๊ะออก ยกโต๊ะไปวางให้เป็นที่ตั้งโต๊ะหมู่บูชาก็จบเอาโซฟาออก หรือว่าจะให้พระนั่งโซฟาก็ได้นะแล้วก็ให้ท่านฉันบนโต๊ะนี้
ผู้คน
ผู้คนก็นั่งนี่ก็ยาวนี่สิออกมานี่ดิห้องนี้ดิ
เออนั่งได้อยู่
เพราะว่าเดี๋ยวแม่เพ็ญสิขึ้นบ้านใหม่นะคะวันที่2ธันวาพากันไปนิมนต์พระแล้ว แม่น้อยกับแม่ปูมาเป็นหัวเรืออยู่นี่ หัวเรือแม่ครัวแม่ครัว ต้ม คุณนายขวัญอยากกินลูกสาวข่อยเนี่ยอยากกิน ไปเขี่ยวไปคอดแม่น้อย ลุกเถอะป้าลุกเถอะหาเรื่องเนี่ย ป้าไม่มีอะไรจะคุยกับแม่หรือป้าไปเจอหน้าแม่หน่อยก็ได้ป้ามีเรื่องคุยกับป้าป้า
ไม่รู้เหรอ
อะไร
มันเป็น
อะไร
น้ำอันเนี้ย
อ้าวเสียใจเหลือแต่ถังขยะแล้วเสียใจแล้วลูกเอ้ย
ฮะ
เอาล้อมสุกค่อยกิน กินตำแครอทใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง น้องขวัญกินแล้วเผือก บ่ได้ถ่ายกินดอกค่ะ ขอกินแบบสบายๆ ถ่ายเบิ่งซื่อๆ บรรยากาศมา
เอากินโลด
ถ่ายบรรยากาศมาหากันเนี่ย อ่ะ กินเร็วๆ ฟ้าวกิน ไม่กินจะตีแส้นะ จะใส่แส้นะ
เอาไว้ทำไส้กรอก
แต่ซิมให้เบิ่งจักคำสองคำก็พอ ให้เบิ่งจักคำ จากนั้นก็สิลงมือกินกัน ก็ให้หายคิดถึงนะคะ สำหรับแม่พิน
เอาป้ามาจนได้
มันลากจากเตียงมาจากไหนมา ปลาร้าหอมๆ
ก็จะบอกว่า ปันทำปลาร้าที่พ่อมึงซื้อน่ะนะ
ปลาร้าพ่อขวัญซื้อมา หอมๆ พี่น้อง
เอาปลาร้านั่น มันก็เลยบอกพ่อมัน
ไปจากนครสวรรค์
อันเหมือนว่าทาง
ขอกินเนาะก่อนเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ รักนะ จุ๊บๆ